รู้จักแนทได้ยังไงเหรอคะ รู้จักจากพี่สาวค่ะ เพราะพี่สาวเป็นคนแนะนำ พี่สาวบอกว่าช่วงนี้ดูโทรมนะ พักผ่อนน้อยหรือเปล่า เป็นห่วงค่ะ ก็เลยแนะนำตัวแนทให้ แนทดียังไงเหรอคะ แนทจะช่วยให้เรารู้สึกสดชื่นค่ะ จากครั้งแรกที่ได้ลองนะคะ แหม happy มากเลยค่ะ รู้สึกกระปรี้กระเปร่า ตื่นนอนรู้สึกว่าไม่ง่วงเลยค่ะ คุณหมอยังบอกเลยนะคะว่า ถ้าเกิดอยากจะให้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนค่ะ ต้องมาทำอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง 5 ครั้งขึ้นไปนะคะ เยี่ยมมากๆเลย จากครั้งแรกที่ได้ลองไป ครั้งที่ 2 ได้ลองไป ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 ค่ะ รู้สึกว่าดีมากๆ แล้วก็เวลาที่เราไปวิ่งนะคะ รู้สึกว่าระบบการเผาผลาญในร่างกายเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น เหงื่อออกง่ายขึ้น กระชุ่มกระชวยมากขึ้น แล้วมวลกล้ามเนื้อของเรากระชับมากขึ้นค่ะ แฮปปี้มากๆ จะบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะ เคยหายามาบำรุง วิตามินมาบำรุงร่างกายนะคะ แต่ยังไม่ตอบโจทย์ เพราะว่ามันยังรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้ได้มาลองตัวแนทนะคะ รู้สึกแฮปปี้มากๆ แล้วครั้งที่ 6 ครั้งที่ 7 ครั้งที่ 8 ไม่พลาดแน่นอนค่ะ ต้องมาแน่นอนค่ะ สำหรับผู้หญิงในวัย 50 นะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากฟื้นฟูร่างกาย อยากชะลอวัย อยากให้ดูผิวพรรณกระชับนะคะ ต้องมาลองเลยค่ะ ตัวแนทเนี่ยนะคะ ดีมากๆ แล้วที่ไหนล่ะคะ ที่นี่เลยค่ะ ที่ MDI Clinic นะคะ สาขาวัชรพล ใกล้ๆแค่นี้เองค่ะ